มีในประเทศไทยมีที่นี่ที่เดียวนะครับแข่งตักน้ำจักรยานล้อเดียวนะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ตักเต็มๆตักเต็มๆเต็มๆอย่าทำให้หกมันจะได้น้อย กองเชียร์เร็วๆกองเชียร์ดังๆกินหน่อยกินหน่อย เร็วเส้นเร็วเร็วเส้นเร็วแพ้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 เอา ก็ตั้งหน่อยแพ้โอ้ยก็ได้หน่อยพอเลยเนาะ โอ้ยเท่ถิ่มหลายกว่าเจ๊เลย เท่ถิ่มหลายกว่านี่เลย อ้าวสูสีไม่ต้องเอามือรองเลยนะไม่เกี่ยวไม่เอาใช้ไม่ได้หรอก อ้าวตอนนี้ไม่รู้ได้เยอะกว่า ไม่รู้หรือไม่บอก ไม่รู้ได้เยอะกว่านะตอนนี้นะ อ้าวเร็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 วสูสีสูสี เอา ที่จริงแล้วมันถือคนละบวง อะไรกันเลย ว้ายน้ำเฮียเอาให้มันให้มันไม่สิให้เส้นสิให้ไม่ต้องมือรองครับหกทิ้งเลย เดี๋ยวไม่ต้องไปลอง ให้มันเร็วที่สุด ให้มันเร็วที่สุดเร็ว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  เร็ว เร็ว โอ้ฉลาดเลยพอดีเก่งเลย โอ้ยมีสมาธิ มีสมาธิ มีสมาธิ เอาเส้นเอาเฮ้ยตักหน่อยเอาตักไหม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  เอาใกล้แล้วไม่รู้ใกล้จะเต็มแล้วไม่บอก ได้เหมือนกันนะเหมือนกันเร็ว เฮ้ย เฮ้ยเร็วเร็ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาใกล้แล้ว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  ยัง หกออกอีกเฮ้ยใกล้จะเต็มแล้วหกออกไม่ได้